เนินต้อนรับ กังหัน Amazing หนก แหลมเลย ว้าว ฮะ
กระดอนกระดอนอยู่นะ
อ๋อแน่นอน โค้งขวา
ทางเมื่อเช้าปะ
น่าจะใช่นะ
ไม่เร็วนะ ไปมาอาจารย์เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บครับ เดี๋ยว
สุดยอด
เยี่ยม <laughs> ตรงๆเลยครับ
ลงอย่างปลอดภัย
อันนี้คือวิธีการลงถูกต้อง
อย่างก้อนนะครับ
อันนี้คืออีกวิธีการลง ดึงเบรกหลังไว้ นี่ อันนี้วิธีเสือแมว อันนั้น
สี่โล
ไปเรื่อยๆ นี่คือรอบที่สามที่มาตรงนี้